มาหาปฏิหาร
สบายดีค่ะ สบายดี
สบายดี
พักผ่อนหย่อนอารมณ์
สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าดำซื้อกะโหลนี่กะโหลยังจะว่า
ได้ของหวานมานี่สิมากิน อยากง่วง
เออเยอะบ่เฮ้ย
ของหวานว่าหวานมันเทียนบักเลืองว่ะ
เออ
ปนกับบักอือว่าซั่นโอ้ย
มันเทียนกับคนอือ
หวานยังบ่คือเละตุ้มเป๊ะในนี่
ไม่หวานบักอือให้มันเละแล้วมันจะแซ่บเฮ้ย
อย่างนั้น
คันมันหวานบัก
บ่มีถ้วย
หวานบักอืออัน ไปตอนน่ะมันบ่ได้แซ่บได้ถาม
โอ้ยจะเฮ็ดแนวใด
นั่นนี่แล้วสมัยตะกี้นะโจ้เขาของโจ้บักอือ
โอ้ บ่อยากเลยกันนะนี่
บ่แม่นอันบ่แม่นหวานบักอือหรือโจ้บักอืออันนี้นะ
แพง มาเบิ่งหวานยายไล่ดูหะโอ้ย
โจ้อือบ่แม่นว่าแต่น้ำปูนน้ำปีน พระดำหมากแต่อันนี้นะ ขาดไปนะเฮ้ย เดี๋ยว
รสชา
ก็ขี่เล็กน้อยนะ โอ้ย
จะแม่นเห็ดยายไล่
โอ้ย โอ้ยเจ็บไปว่า
จะแม่นเห็ดบ่สร้างเด้อาข่อยนี่ ของหวานกับบ่เป็นชิ้นเป็นอันเละเบิดเด้อ
ขอโทษขออภัยเด้อใหญ่ไล่เออเห็ดผู้หานแห้ง
นี่คือขี้เจ็บท้องนี่
ขอบคุณหลายๆเด้อบัดกินนี่จะว่า ขี้แห้งบ่จักเท้า
เฮ้ย รสชาติมันก็แซ่บอยู่หน้าตามันนะ
บ่จะกล้าสดบ่ โตบ่กล้าสดบ่บ่เตงสิเฮ็ดเบิ่ง
โอ้ย
อร่อยเด้อ
อีนางเอามาให้คืนนี่แม่น้องหนึ่งหวานยังบ่คือแนวนั้นว่ะ
อร่อยเด้ออร่อยเด้อป้าเมา
หวานเพิ่นคือเป็นจังซี่ว่ะจะคืออีหยัง ให้เจ้าแพงมาเฮ็ดอยู่ จากไปเฮ็ดแนวใดจังให้เปื่อยในนี่
ป้าดำบ่แปลกได้จบอื้อนะนี่ได้เฮ้ยตะกี้นะ
บ่บ่บ่มันสิบ่เคยกินโจกคือ จนเละ
ป้าเมาบ่อยากกล้าขึ้น ป้าเมายา
ตาตา โอ้ยแต่คือข้าวบดป้อนเล็กน้อยนี่มึงเนี่ยของหวาน อุ้ย ของหวานใหญ่ไล่จะไปเห็ดในได้กวนในได้
ป้าดำเห็ดเสียแล้วเนี่ยมัน กวนนั่นได้ โจ้มืออื้อ ให้มันเปื่อยแล้วก็คน คนคนแล้วมันก็แตกเลย
บ่บ่บ่เรื่องเห็ดพิษสูตรกันเละปานนี่นะ
จะถึงเลย
มีดอกนั่นนี่นะ มันก็ยังแข็งตุบๆอยู่ มันอื้อเปื่อยๆเบิด
ของมันต่างหากแล้วเอาลง บริต้มใส่กัน
จะมันยังไล่เห็ด
ขอบคุณเด้อแม่ใหญ่ไล่ประดำอร่อย เถื่อหนามาอีกเด้อประดำหมัก ประดำชอบ
ต้มเผาเนี่ยบ่ปานใดแล้วหน้าตามันแต่รสชาติมันก็โออยู่พี่น้อง รสชาติมันก็แซ่บหวานมันอยู่ หน้าตามัน
ป้าเมาน่ะขึ้นมาริมมาลอย
ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเว้าตรงๆ เว้าตามมันเป็นนี่น่ะ เว้าตามมันเป็นมึงดูของหวาน ถ้วยก็บ่มีมาเทใส่นี่แห้งคือค่ะ
คือคนแต่นอคือคนแต่นอ
ย่างว่าหวานย่างนางว่าเฮ็ดเรื่องอือหุยมาหวานมันเทียนมันเทียนคือเรื่องอือหุยนั่นน่ะ เปิ้นมักอื้อ มักอื้อเปิดเปื่อยจนเป็นน้ำเบิด
มันเทียนปวนเผือกยังไข่ได้นะเฮ้ย เผือกประดำเป็นหัวก่อนจังตุ่มเด้อประเหมา
ยังบ่เป็นบ่
จังเห็ดหวานพ่วงกระลัง
เออเฮ้ย ยังลืมเห็ดข้าวเหมามาสู่ตัวกินอ่ะ กินข้าวเหมาอ่ะ ซื้อข้าวเหมาบ่ทันเห็ดครับ
เบิดผ้าเบิดพ้นหมดแหละมันถึงเป็นหัว เดือนหนึ่งเดือนสองหมดแหละคือ เพราะว่ามันยังเป็นต้นเป็นลำยังงามอยู่
สาวแพงสิมักคือปลาดำอยู่บ่แบบนี้ซ่อมเบิ่งผัดสาวแพงมากิน สาวแพงสิเป็นจังได
ปลาดำนี่ว่าสุดยอดมีไงไล่ จะหนามาใหม่
โอ้ยกันไปสัมภาษณ์เลยเขาจะว่าโอ้ยเฮ้ยติดสูตรอะไรเนี่ย เราเป็นคนใจฮ้อน อะไร ใจฮ้อนนั่นเกือบมันก็จะพลาดเนาะ
นี่เขาตัดขาเลย เขาตัดเอากับไว้เดี๋ยวเลย
ไว้มือหนึ่งสำหาให้งาน เอาไว้ ก็เลยเอง
หัก ส่วนลายเขาก็บ่อยากตัดเนาะ เพราะว่ามันหมัดยาก
บ่เฮ็ดสองคนก็ได้อยู่ผู้ตัดผู้ฮุบ ตัดแล้วก็แป้งเป็นผ่อนไปนำบ่เบ้แล้วเฮ็ดนั่นน่ะได้
อืม
เอาอีกบ่เฮ้ย เอาบ่หรือพ่อ
อ๋อมันให้นั่ง นั่งบ่กินกับแม่นครับบักใหญ่
โอ้ยจนลืมเอิ้นพี่น้องมันอันหน้าตาเป็นตะกินโพดพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ กินหวานเด้อ หวานมันคือปนมันเทียน
ร้านป้าเมาก็มัดเขาอยู่เทิงเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกคนละบ่อน
แบ่งเวียกกันเห็ดเนาะ
อืม
ร้านป้าเมาบอกกลับคือขยันแท้บอกไม่ขยันเลยจ้าเพิ่นน่ะ
อืม
แบ่งเวียกกันเห็ดเมื่อวานนี่ก็ มัดค่ะอันเมื่อวานนี่ก็ ขนเข่าขึ้นรถเอาเข่าไปขายเฮ้ย ได้ไล่บันไดขายข้าววัน พอได้ทึนได้ห้อนอยู่ ได้ทึนค่าปุ๋ยค่าน้ำมันอยู่บ่
ง่ายว่า 8 ล้าน
ก็ได้ค่ะ
8 ล้าน 9 ล้านเพื่อให้ค่าเงินย่างให้มันย่าง
โตอันนั้นแหละ โตอัน ร่วมได้น้ำมันค่าปุ๋ยค่าหยังเบิดเท่าใด
อืม
ได้ทึนอยู่ติ
โอ้ยเอ็งบ่ได้หลายขึ้นได้ฮ้อนจักเถื่อ
หักได้อยู่ดอกเองว่าซ้ำนี่ห้องส่วนหลายก็มีแต่เฮ็ดเอง ทึนปุ๋ยก็4 สอบ
มีแต่อันยังกับม่วน
ปุ๋ยก็4กระสอบเนาะน้ำมันอีกได้ทึนอยู่ดอกเฮ้ย4สอบก็ไล่ใช้4,000 4,000น้ำมันก็5,000ประมาณนี่แหละ5,000 6,000นี่แหละทึน
ขึ้นมันก็บ่ได้หน่อยเนาะ
ทั้งจ้างคนอีกเมื่อกี้มากอกจ้างซ่าเนาะ
อืมเฮาก็จ้างอยู่เด้ แต่กูก็จ้าง
จ้างดำ
จอย จ้างจอยเด้
จ้างเช้าจอยนำจ้างกับบ่หลายตี้มีเอื้อยจ้างซอย
เออ
จ้างกับบ่หลายตี้
เออบ่หลายดอก เบิดดาบพันดาบใดนี่แหละจ้างกันนะ ลำพันเอ็ดพันสอง
ได้ทึนซะนะได้ทึนแล้วเฮ้ยสับ ได้ทึนคืนแล้ว
1,100 1,200นี่แหละ
FC เพิ่นถามว่า ปีนี้ได้เท่าได้บ่ทันสรุปพี่น้องบัดสรุปบ่จังสิ
โอ้ยมันก็
เว้าให้ฟัง
พอได้กินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเหลือกินกันเล็กๆน้อยๆ เหลือกินกับสามพุ้ยน้ำมันนั่นแหละเบิดเท่านั้นแหละ มันก็เขาประดำก็เห็ดบ่ได้หลายเนาะ หน้าก็เห็ดเพราะว่า ถ้าแม่นอันนั้นก็พอดีม่วนนะพอดีเมื่อย เห็ดน้อยคนก็ได้
ได้อัน ได้ร่วมกันน่ะได้
เขาต้องโตน
ประมาณ80 สอบ เมื่อน่ะ45ทั้งขี่ขยุผูเพื่องมัน37 82 สอบ
เออ
แต่เอาขึ้นเหล้านะ45พี่น้อง
แม่น
สิฮักก็ขึ้นเหล้า45 สอบ ว่านนี่ขายเบิด37 สอบ เมื่อวานนี่ ได้เงิน8-9 ล้านเนาะ
เนี่ย
ได้ทึนคืนละ ได้ขึ้นก็ ดีแล้วเนาะเฮ้ย
ก็ดีแหละพอได้ขึ้นพอได้มา
แซ่บ
กินมาหย่ำต่อ
เฮ้ยแซ่บอยู่ว่าหมักอยู่สูตรนี่
ก็มักอยู่
โอ้ยตอบยานๆ <laughs> สูตรของหวานได้พี่น้องเอ้ย เฉยหมักอยู่
เออมักอยู่กินไปแซ่บอยู่
คือหันขางแต่เล็งแงงเด้
เออ
คลิปนี้พาเบิ่งพาส้มเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อกินของหวานหัวจะน้ำตาแตก จะเป็นของหวานไม่ใหญ่ไล่ พอกันคลิปหน้าโชคดีมีความสุข ตอนนี้บอกกับกับมัดเขาอยู่เทิงบ่ได้ไปเก็บภาพให้เบิ่งแบ่งเวียกกันพี่น้องป้าเมาน่ะเกี่ยว
สบายดี เออ
บอกกับน่ะมัดเขาอยู่เทิงบ่
แต่ละ อันแต่ละมื้อน่ะแบ่งเวียกกัน
แบ่งเวียกกัน
ผู้ชายแหละลงมัดเขากู้เขา
เลย ก็สิผู้ซ่าผู้ไหวนั่นแหละแล้วแต่สะดวกค่ะเด้
เออ แมนมา
เพราะเฮาก็อยู่คนละที่เนาะอยู่เฮือนคนละหลัง
แม่น
แล้วแต่ความสะดวก มาซอยประดำประหน้าประเมาจักสิเป็นจังไดแหละถ้าเบิ่งถ้าส้มเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
หน้าประเมาหน้าสาวแพงอีกจักสิเป็นจังไดหยังล่ะ
จังหวะ
ก็สิไปแต่ละบ่อนมันก็สิ
ก็เรื่อยๆมันก็คือเก่านั่นแหล
มันก็สิ้แตกต่างสถานที่ละ
ว อืม
ต่างกัน ทุ่งป้าเมานี่ใหญ่กว่าหมู่ มันกว้างเด้พี่น้องมันหลายเจ้า กว้างทุ่งหน้าป้าเมาเย็นสบายบ่ค่อยฮ้อนดอกเกี่ยวข้าวหน้าป้าเมา
อืม น่าจะแพ้กับ
หน้าเสาแพงนี่มันอยากทุ่งน้อย
มันอับป่าเนาะ
หน้าประดำนี่ก็ใหญ่อยู่ยาวหน้าประดำทุ่งประดำนี่ปุ๊
ยาวกว่าเทิงคน
ยาวขึ้นเทิงโพดแต่ว่ามันบกกว้างเนาะประดำ
แม่น
มันบกกว้างมันยาวขึ้นโพ ยาวขึ้นไปฮอดบ้านน้องลูกผกโพ
ยาวไปตามสายหวย
แมน สายหวยประแดกนี่ ยาวขึ้นไปโพ แต่ว่าทุ่งของป้าเมานี่หวาย ทอดแต่
ฮอดกวฮอดบ้านน้องชิโน่แหละ
ที่สว่าง
ทางนั้นก็
ฮอดบ้านน้องสุโน ความกว้างเนาะพี่แต่พี่แต่ความกลัวไปพี่ทงป้าเมานะแต่ความกลัวเล็กไปนี่ ยาวฮอดปู
ฮอดภาษาขมวนปรับ
ฮอดหมอดูผู้แหละฮอดหมอดูพ่อใหญ่ขมวนผู้ อ่ะขวบห้างไปอีกได้หน่อย มันจุดแสงตาเนาะ
เออฮอดพูนแล้วว่าแท้ฮอดกัวเล็กบ้านนั้นที่สว่างพูนแล้ว
ฮอดปู แมนแมนมันผู้มันทุ่งกว้าง
ยาวไปนั่นน่ะ
มันยาวอีหลีได้ตรงป้าเมาน่ะกว้างยาว เย็น ไปเกี่ยวข้าวหน้าทุ่งน่ะเย็นลมพัดโอ้ยช่วยมัน
มันก็เริ่มมีลมแล้วเด้มื้อนี้
กว้าง เว้ายาวเลยได้พี่น้องพอกันกินหนาเด้อ
เออ ว่าเลยลืมแล้วบ่
สบายดี กันบอกแล้วยาวขี่ลมอื้อ
ความกินบ่